สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องวินและจินฟาร์ม วันนี้จะมาคุยกันเรื่องแม่วัวพื้นเมือง คลอดลูกชาโลเล่นะครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำช่องและจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้พอดีวัวข้างบ้านนะครับ คอกข้างๆบ้านกัน แม่วัวเป็นแม่วัวสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองทางใต้ ผสมกับพ่อพันธุ์ชาโลเล่ไว้นะครับ ตัวนี้ผสมตัวไม่ได้ผสมหลอดนะครับ พอดีผมหันมาเห็นพอดีว่าแม่วัวเขากำลังจะคลอดลูกนะครับ ตอนนี้เจ้าของเขาไม่อยู่ ตอนนี้ผมกำลังโทรตามเจ้าของเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของเขามาก่อนนะครับ ตอนนี้ขาเริ่มโผล่มาแล้วนะครับ ตอนที่ผมเห็นก็ขาเริ่มออกมาขาหน้าเริ่มออกมาแล้วทั้งคู่นะครับ ก็เลยย้ายนะครับ ตอนนี้เจ้าของวัวกลับมาแล้ว ก็เลยย้ายวัวกลับมาที่คอกนะครับ หลังจากเขากลับมาที่คอกก็คืออาการเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็คือขาหน้าโผล่ออกมานะครับ ก็ช่วยกันลุ้นกันไปนะครับ ตอนนี้หัวเริ่มโผล่มาแล้วครับ ผ่านไปสักประมาณ15 นาทีนะครับ หัวก็เริ่มโผล่ออกมา หัวลูกเริ่มโผล่นะครับ ก็กระดุกกระดิก ตัวนี้ดูแล้วลักษณะลูกค่อนข้างโตนะครับ เป็นลูกชาโลเล่นะครับ แม่ตัวนี้ส่งลูกได้สวยมากเลยครับ นะครับกำลังเบ่งครับ ช่วยกันลุ้นนะครับ เบ่งอยู่นะครับแม่วัวก็พยายามเบ่งเอาลูกออกนะครับ ตอนแรกกะคุยกับเจ้าของว่าลักษณะนี้ก็คือจะช่วยดึงไหม เจ้าของวัวก็กลัวๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยดึงนะครับ จริงๆลักษณะนี้ถ้าให้วัวปลอดภัยก็ดึงได้นะครับ เราช่วยเขาดึงได้ แต่เจ้าของวัวเราก็ต้องตามใจเจ้าของวัวนะครับเราก็ได้แค่ยืนมองไปก่อนนะครับ ถ้ามันมีอาการผิดปกติเดี๋ยวก็เข้าไปช่วยนะครับ ตอนนี้ลูกวัวก็ยังปกตินะครับ ดิ้นได้ปกติ ตอนนี้ออกมาผ่านครึ่งตัวไปแล้วครับ เหลือติดอยู่ตรงสะโพกมันนะครับ เพราะอย่างว่าครับสายพันธุ์ชาโลเล่มันก็จะโตนิดนึงแต่ถามว่าคลอดยากไหมเขาไม่ยากนะครับ ผมเท่าที่ผมสังเกตนะครับลูกก็ใกล้ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ตรงสะโพกครับ ลูกก็เริ่มดิ้นแล้วครับ แม่วัวก็พยายามเบ่งนะครับ มันยืนนะครับ ตัวนี้มันนอนตอนนอนเบ่งไม่ออกนะครับ ไม่ค่อยออก ก็เลยยืนก็เลย ลูกมีน้ำหนักทิ้งลงมานะครับ ติดอยู่ตรงสะโพกนิดนึง ตอนที่มันติดสะโพกตรงนี้อยู่สักผ่านไปสักประมาณ20 นาทีนะครับ ตอนนี้ลูกวัวก็เริ่มห้อยลงมาแล้วนะครับ ใกล้แล้วเหลือนิดเดียวครับ เบ่งสักครั้งสองครั้งก็น่าจะออกนะครับลูกวัว ถือว่าคลอดง่ายนะครับ วัวพื้นเมืองผสมกับพ่อพันธุ์ชาโลเล่ ถือว่าง่ายนะครับคลอดลูกออกมาไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับผมว่า ลูกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนพูดนะครับ เราพัฒนาสายพันธุ์แบบนี้ก็ดีนะครับลงทุนไม่สูงนะครับได้ลูกออกมาสวย นะครับลูกใกล้ออกละ นะครับ เบ่งสักทีนึง นะครับ คอยระวังนะครับคอยลุ้นไปด้วยกันครับ ลูกเขาก็ดิ้นนะครับพยายามดิ้น ลูกพยายามดิ้นอยู่นะครับ ใกล้แล้วครับ หมาก็มาคอยจ้องอยู่ข้างๆนะครับต้องไล่หมาด้วยระวังนะครับ วัวเกิดใหม่ต้องระวังหมานะครับแม้มันเดี๋ยวเข้ามากัด ลูกวัวเรานะครับ ทำให้เกิดการสูญเสียได้นะครับ เขาค้างอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับ 15-20 นาทีนะครับ ตอนลูกวัว เจ้าของเขาก็ไม่กล้านะครับ เราถ้าเจ้าของไม่อนุญาตเราก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหมือนกันนะครับ นะครับลูกวัวก็หลุดออกมานะครับ ถือว่าคลอดออกมาปกตินะครับลูกวัวปกติไม่มีอาการ ผิดปกติอะไรเลยเขาช่วยเหลือตัวเองได้ปกตินะครับ ลูกวัวตัวนี้แม่เขาก็เลียนะครับ เลียน้ำค่ำ ทั้งหมด ขนอะไรของตัวลูกนะครับแม่ตัวนี้ถือว่าหวงลูกดีนะครับแต่ว่าไม่ดุนะครับ ผมเข้าไปช่วยตอนครั้งแรกเขาก็ไม่ดุอะไรนะครับ การคลอดอย่างนี้ก็ต้องหาฟางหาอะไรมาปูไว้รองรับในการคลอดให้เขาด้วยนะครับอย่าให้เขา เป็นพื้นดินนะครับลูกวัวก็พลิกปกตินะครับเขาพยายามนะครับแม่เขาก็เลียเพื่อให้ขนแห้งนะครับ เขาก็เลียไปนะครับ ถือว่าคลอดออกมาปลอดภัยดีครับผม หลังจากคลอดได้สักประมาณชั่วโมงนะครับเขาเมื่อขนแห้งแล้วก็ปล่อยแม่มันเลียจนขนแห้งนะครับ ลูกวัวก็จะลุกขึ้นมากินนมเองนะครับเขาก็ลุกขึ้นกินนมปกติดีนะครับ ถือว่า สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ แข้งขา ยาวข้อขาใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวผู้นะครับ ได้ตัวผู้เจ้าของอยากได้ตัวเมีย ได้ตัวผู้มาอีกแล้วแต่ถือว่าโอเคนะครับ เป็นลูกตัวผู้ ถือว่าคลอดออกมาปลอดภัยดีนะครับ ยินดีกับเจ้าของวัวด้วยนะครับ ได้ลูกวัวตัวผู้เป็นลูกชาโลเล่ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตลูกวัวตัวนี้ให้ดูนะครับ